สวัสดีครับก็กลับมาพบกับมีน AutoFun กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวาระพิเศษหน่อยนะครับเห็นมีนยืนอยู่กับวิวทะเลแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เขาสามมุกจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับมีนก็ออกเดินทางมากับเจ้า Yamaha NMAX นะครับซึ่งเป็นสีใหม่สี Power Grey หรือสีเทานั่นเองนะครับซึ่งมีนก็เดินทางจากกรุงเทพกันออกมาตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับประมาณตี 5นะครับจน มาถึงเขาสามมุกนะครับประมาณ7 โมงเช้านั่นเองนะครับเพื่อมาชมนี่เลยครับวิวทะเลและก็ดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับรับแสงยามเช้านะครับส่วนในวันนี้นะครับเราจะเดินทางกับเจ้า Yamaha NMAX คันนี้นะครับพาเพื่อนๆไปยังจุดเช็คอินต่างๆนะครับในบริเวณบางแสนและจังหวัดชลบุรีนะครับส่วนจะเป็นสถานที่ไหนกันบ้างนะครับรอติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับจากจุดชมวิวตรงเขาสามมุกเมื่อกี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับร้านเลดแทมเลยนะครับซึ่งตัวร้านนะครับก็ไม่ห่างกันเลยจากจุดชมวิวนะครับตัวร้านตั้งอยู่บนเขาสามมุกด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอยากให้ทุกคนลองแวะเวียนมาลองกันนะครับซึ่งนี่เลยครับวันนี้นะครับเราก็แวะจิบกาแฟพักผ่อนกันนะครับหลังจากที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพนะครับก็เหมาะกับเป็นกาแฟยามเช้าของเราในวันนี้นะครับสำหรับกาแฟนะครับก็เป็นอเมริกาโน่นะครับผสมกับส้มยูสุนะครับก็รสชาติจะออกกลิ่นส้มที่ชัดเจนมากนะครับหวานๆซึ่งคนที่ไม่ชอบทานกาแฟเข้มๆนะครับหรือกินกาแฟไม่เก่งนะครับเมนูนี้นะครับทานได้นะครับเพราะว่าตัวกาแฟไม่ได้แรงมากนะครับส่วนต่อมานะครับขนมเค้กนะครับที่เราสั่งมานะครับเป็นเค้กมะพร้าวใบเตยนะครับก็รสชาติเรียกว่าแบบตัดกับกาแฟได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับ2เมนูนี้ก็อร่อยครับอยากให้เพื่อนๆลองมากันดูนะครับซึ่งตัวร้านนะครับถูกตกแต่งด้วยบรรยากาศสไตล์ยุโรปนะครับแบบ feel ติดทะเลนะครับด้วยโทนสีขาวนะครับเป็นอิฐสีขาวนะครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับโดยนั่งแล้วก็โดนลมทะเลนะครับดูวิวทะเลไปนะครับแบบ หายเหนื่อยครับเสพบรรยากาศไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับของวันนี้สำหรับร้านเลดแทมของเราครับ แต่ เอาละครับมาถึงมื้อเที่ยงของเราในวันนี้กันแล้วนะครับตอนนี้มีนก็อยู่กันที่ร้าน รัชโลนะครับขออนุญาตออกเสียงเป็นภาษาอิตาลีนะครับ เพราะว่าร้านจะอยู่ในธีมของอิตาลีผสมกลิ่นอายของโรมหน่อยๆนะครับซึ่งเรียกว่าหรูหรามาเห่าเลยทีเดียวสำหรับมื้อนี้นะครับซึ่งร้านนี้นะครับก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากจุดชมวิวเขาสามมุกเมื่อกี้นะครับก็เราขับรถมาประมาณ10 นาทีนะครับก็จะถึงร้านตัวรัชโลนะครับก็ร้านสังเกตง่ายๆนะครับปัก Google Map มาได้เลยนะครับร้านจะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับเมนูที่ทางร้านแนะนำมาก็อยู่ตรงหน้ามีเลยนะครับก็จะมีนะครับอันแรกเลยนะครับแน่นอนอิตาลีนะครับขาดไม่ได้กับพิซซ่านะครับกับตัวนี้นะครับเป็นชื่อเมนูว่าตอร์ติยานะครับเป็นพิซซ่าผักโขบอบชีสนะครับแล้วก็จานต่อมานะครับเป็นไก่ลาวานะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นสลัดแซลมอนนะครับส่วนตรงหน้ามีนก็ fish and chips นะครับเป็นอาหารทานเล่นเป็น snack นั่นเองนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทานมื้อเที่ยงกันให้อิ่มหนำสำราญก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปลุยกับ Yamaha NMAX กันให้สุด Max ในวันนี้นะครับก็นี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับหรือจุดพักเบรกนะครับสำหรับแวะทานมื้อเที่ยงนะครับที่เราอยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนได้มาลองชิมมาลองกันดูนะครับส่วนจุดหมายต่อไปนะครับเราจะพาเพื่อนไปที่ไหนเดี๋ยวตามเราไปเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้มินก็เดินทางมาถึงจุดเช็คอินที่ 4 ของเราในวันนี้กันแล้วนะครับซึ่งเราก็อยู่กันที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีนั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นครับด้านหลังนี้เลยนะครับก็คือพื้นที่กว่า100 ไร่ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณของเมืองหินฝุ่นเก่านั่นเองนะครับที่ถูกทิ้งร้างไว้นะครับจนตอนนี้ก็กลายมาเป็นที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ยอดนิยมนะครับของจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับสำหรับไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับแล้วก็มาเดินเล่นกันได้นะครับอากาศก็ดีนะครับซึ่งบริเวณกว่า100 ไร่เนี่ยครับคุณสามารถเดินไปได้รอบภูเขาเลยนะครับเนี่ยเขาจะทำทางเดินให้นะครับก็เดินไปได้นะครับก็ถ่ายรูปไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ใครที่อยากมาก็เรียนเชิญนะครับไม่มีค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนต่อจากแกรนด์แคนยอนนะครับนี่ไม่ได้เป็นจุดเช็คอินสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเรายังมีจุดเช็คอินไว้เซอร์ไพรส์เพื่อนๆอยู่อีกหนึ่งจุดนะครับก่อนที่เราจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น ตามเราไปกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเช็คอินสุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้วนะครับ กับ Yamaha NMAX คันนี้นะครับ ก็เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบางพระนั่นเองนะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับของจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่เราเลือกอ่างเก็บน้ำบางพระไว้เป็นไฮไลท์สุดท้ายนะครับ เพราะว่าเป็นทางที่เราจะต้องผ่านระหว่างกับเดินทางกลับกรุงเทพนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนี้เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับในวันที่เรามานะครับตัวอ่างเก็บน้ำด้านในนะครับ ซึ่งเป็น location ที่สวยมากๆนะครับที่เหมาะแก่การถ่ายรูป หรือการขับรถชมวิวเข้าไปขี่รถเล่นนะครับ ตอนนี้อ่างเก็บน้ำบางพระปิดปรับปรุงนะครับ และแน่นอนครับเราใช้ชีวิต 1 วันกับชีวิตสุด max ของเราในวันนี้ไปกับเจ้า Yamaha NMAX Power Grey สีใหม่คันนี้นะครับและเราก็ขอยกให้ NMAX ใหม่คันนี้นะครับเป็นที่สุด max นะครับอยู่ 4 เรื่องด้วยกันนะครับสำหรับสุด max แรกนะครับผมขอยกให้เรื่องนี้เลยครับแรงกว่าสุด max ไปกับสมรรถนะ VVA 155cc 4 วาล์วก็สำหรับเครื่องยนต์ Blue Core ในบล็อกนี้นะครับอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับด้วยตัวเครื่องยนต์เป็น VVA หรือระบบวาล์วแปรผันนั่นเองนะครับทำให้เจ้า NMAX คันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะขับขี่ใช้งานภายในเมือง หรือการขับขี่ท่องเที่ยวนะครับมันมีกำลังที่พร้อมจะส่งมอบให้คุณอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบเดินเบานะครับที่ให้อัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันนะครับที่น้อยมากๆนะครับหรือแม้กระทั่งอัตราการเร่งแซงนะครับหรือจังหวะที่คุณต้องเปิดคันเร่งนะครับวาล์ว VVA นะครับก็พร้อมทำงานทันทีทำให้ NMAX คันนี้นะครับจะเร่งก็ดีนะครับจะขี่ประหยัดก็ดีนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัดนั่นเองสำหรับเครื่องยนต์ Blue Core VVA 155cc ตัวนี้ครับและยังเหนือกว่าสุด max ด้วยระบบ ABS Dual Channel ก็คือระบบเบรก ABS นะครับที่มีไว้ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าระบบเบรก 2 NMAX ที่ให้มานะครับสามารถเอาอยู่นะครับคุณสามารถเบรกได้อย่างมั่นใจแล้วก็ได้อย่างปลอดภัยนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นระบบที่สามารถช่วย save ตัวเรานะครับให้รู้สึกมั่นใจและก็สนุกไปกับรถได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนอกจากนี้ยังสะดวกกว่าสุด max ไปกับตัวฝาถังน้ำมันด้านหน้าที่ไม่ต้องเปิดเบาะซึ่งนั่นสามารถช่วยให้คุณเติมน้ำมันได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองนะครับโดยที่คุณไม่ต้องลงจากตัวรถแต่อย่างใดและยัง smart กว่าสุด max ไปกับกุญแจอัจฉริยะ Smart Key System ที่ช่วยให้คุณสามารถค้นหาตัวรถของคุณได้ด้วยรีโมทเพียงอันเดียวแล้วก็ในการสตาร์ทรถนะครับเพียงแค่คุณพกตัวกุญแจ keyless ตัวนี้ไว้นะครับกับตัวคุณก็สามารถบิดรถสตาร์ทไปข้างหน้าได้ทันทีครับสำหรับ Yamaha NMAX คันนี้นะครับก็สรุปได้ว่ามันมีออปชันมาให้เราใช้นะครับแบบครบครันนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับและเรายังคิดว่ามันเป็นรถสกูตเตอร์พรีเมียมนะครับที่ทำให้คุณเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกและก็ง่ายดายนะครับเรียกได้ว่าจัดมาเต็มจริงๆครับสำหรับ NMAX ในปีนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากติดตามพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ AutoFun Thailand นะครับส่วนในเทปหน้านะครับเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนและไปกับรถคันไหนนั้นรอติดตามได้เลยครับ